And dust. Now you know it's us you trust.
สวัสดีครับ Now You Know ครับ วันนี้เราก็จะพาไปรู้จักกับเรื่องรอยสักกันบ้างนะครับ รอยสักบนร่างกายเป็นสิ่งที่หลายคนนิยมชมชอบ เพราะถือเป็นงานศิลปะที่สวยงามผ่านการสร้างสรรค์ของช่างสักที่ต้องใช้ทั้งฝีมือและความตั้งใจเป็นอย่างสูง อีกทั้งยังช่วยบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของผู้ที่สักนั้นๆอีกด้วย ซึ่งการสักอาจเกิดขึ้นอย่างอิสระในทั้งหกทวีปที่มีคนอาศัยอยู่ หรือพูดง่ายๆก็คือทั่วโลกต่างก็รู้จักรอยสักและสักกันครับ มนุษย์เราทำเครื่องหมายบนผิวของคนมานานนับพันปีแล้ว แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและเหตุผลซึ่งมีหลายประการ เช่น ปกป้องจากความชั่วร้าย ประกาศความรัก แสดงถึงสถานภาพหรือความเชื่อทางศาสนา เป็นเครื่องประดับ หรือแม้แต่กระทั่งแสดงการลงโทษ ยังไม่มีใครทราบอย่างแน่ชัดครับว่ารอยสักนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร แต่รอยสักที่เก่าแก่ที่สุดที่พบนั้น พบบนร่างของชายอายุกว่า ห้าพัน ปี ซึ่งเจอในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ แม้จะผ่านมาหลายพันปีแล้ว เนื่องจากเสียชีวิตอยู่บนภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งน้ำแข็งก็ได้รักษาสภาพศพเขาเป็นอย่างดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ นักปีนเขาเยอรมัน สองคน ได้ไปปีนเทือกเขาแอลเออร์เซลที่อยู่ระหว่างชายแดนออสเตรียและอิตาลี แล้วก็เจอซากศพนอนคว่ำอยู่ ซึ่งทีแรกก็นึกว่าเป็นซากศพของนักปีนเขาทั่วไป เพราะก็จะมีนักปีนเขาที่บางคนบางท่านครับขึ้นไปแล้วก็เสียชีวิต แล้วก็ไม่เอาลงมาด้วยเหตุผลหลายประการ ก็จะเจอมันประจำครับ แต่พอดูแล้วน่าจะเก่าแก่มากๆ จนคิดว่าน่าเป็นซากศพของทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือเปล่า พอแจ้งเรื่องไปที่ศูนย์ก็มีคนมาตรวจครับ และพบว่ามันเก่าแก่กว่านั้นมากๆ คือเป็นศพจากสมัยราวๆ สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าพัน ปีก่อนประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว กว่า ห้าพัน ปีเลยทีเดียว ก่อนที่จะมีตัวหนังสืออีกครับ จากนั้นมาศพนี้ก็ถูกตั้งชื่อว่าโอซซี่ ตามชื่อของเทือกเขา ซึ่งการค้นพบครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากๆของมนุษย์เราเลยทีเดียวครับ เพราะสภาพศพถือว่าสมบูรณ์มากๆ ถึงขนาดพบเศษอาหารที่ยังไม่ย่อยในกระเพาะ และทำให้เหล่านักวิชาการค่อยๆสืบทุกอย่างจากโอซซี่ ไม่ว่าจะเป็นตายยังไง ตายเพราะสาเหตุไหน แต่งตัวยังไง ใช้ชีวิตยังไง ทานอะไร และหนึ่งในนั้นก็คือรอยสักที่มีมากถึง หกสิบเอ็ด รอย พบว่าการกระจายของจุดที่มีรอยสักตามส่วนต่างๆบนร่างกายของเขาสอดคล้องกับพื้นที่ของการเสื่อมสภาพของร่างกาย จึงสันนิษฐานว่ารอยสักเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องประดับร่างกาย แต่อาจนำมาประยุกต์ใช้บรรเทาอาการปวดข้อปวดตัวต่างๆ หรือก็อาจทำเป็นสัญลักษณ์เพื่อบ่งบอกถึงตำแหน่งของความผิดปกติในร่างกาย อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าใช้เทคนิคการสักแบบใด จนถึงขณะนี้สันนิษฐานว่ามีการทำแผลที่ผิวหนังของออสซี่ โดยใช้หินเหล็กไฟและขี้เหล้าถ่านถูกถูเข้าไปในบาดแผล แต่ว่าคนเราครับ ลองอยากรู้แล้วมันไม่รู้ก็คาใจครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ได้มีศิลปินสักมืออาชีพ สี่ คน ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ ทำการทดลองสักลวดลายแบบเดียวกันกับที่สักบนตัวออสซี่ บนขาของเขา โดยใช้อุปกรณ์ แปด ชิ้น และเทคนิคการสัก สี่ แบบที่แตกต่างกัน หนึ่งปีต่อมารอยสักที่หายดีก็ได้รับการตรวจและเปรียบเทียบกับภาพถ่ายของรอยสักออสซี่ จากข้อมูลของทีม ผลการวิจัยระบุว่ารอยสักของออสซี่น่าจะถูกสร้างขึ้นโดยการจิ้มด้วยมือด้วยเครื่องมือปลายแหลมเดียว เช่น กระดูกหรือสว่านทองแดง ส่วนเทคนิคการสักที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบครับ เป็นของชาวอินูอิต ที่อาศัยอยู่แถบอาร์กติก หรือดินแดนขั้วโลกเหนือเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน ที่เรารู้จักกันในนามเอสกิโมครับ พวกเขาจะจิ้มหรือกรีดผิวหนังให้เป็นแผล คล้ายๆกับทำแผลเป็นนะครับ ถือเป็นเรื่องปกติในหมู่ผู้หญิง และเป็นการระลึกถึงความสำเร็จหรือการก้าวไปสู่เหตุการณ์สำคัญในชีวิต ครับ วันนี้ก็เอามาฝากสั้นเพียงเท่านี้นะครับ If you don't know, now you know.